เคยไหม เหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย หรืออาจจะเพิ่งได้มองเห็นอะไรบางอย่างที่มันกระจ่างแจ้งสุดๆ เหมือนกำแพงที่ขวางเราไว้พังทลายลง แต่ทำไมพอตื่นแล้วมันกลับว่างเปล่า ไม่ใช่ว่าผิดหวังนะ แต่มันเหมือนหมดไฟไปเลย บางทีเราก็คิดนะว่าการตื่นรู้มันน่าจะจุดประกายให้ชีวิตเรา แต่ทำไมมันกลับทำให้เราเฉยชาซะงั้น เหมือนแบตเตอรี่หมดเกลี้ยง ทั้งๆที่เมื่อก่อนเราโคตรจะกระตือรือร้นเลยนะ เคยได้ยินประโยคที่ว่าจงเผชิญหน้ากับความมืดมิดเพื่อพบกับแสงสว่าง ไหม มันฟังดูดีนะ แต่พอลองทำจริง มันเหมือนเรากำลังตายทั้งเป็นเลยว่ะ เหมือนทุกอย่างที่เราเคยยึดมั่นถือมั่น พังทลายลงต่อหน้าต่อตา แล้วทีนี้จะไปยังไงต่อ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเราหมดไฟ หรือเป็นโรคซึมเศร้า เพราะจริง ๆ แล้ว มันอาจจะเป็นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องเจอเพื่อเติบโตเป็นตัวเองอย่างแท้จริงก็ได้ นักจิตวิทยาชื่อดังอย่างคาร์ล ยุง เคยบอกไว้ว่า ช่วงเวลาที่เราว่างเปล่า ไร้ทิศทาง คือช่วงเวลาที่เราจะได้จัดระเบียบจิตใจตัวเองใหม่ทั้งหมด เหมือนการรีเซ็ตเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้มันทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม ความว่างเปล่า ไม่ได้แปลว่าสูญเสีย มันแปลว่ากำลังสร้างใหม่ ทำไมนั่นเหรอ ก็เพราะที่ผ่านมา แรงจูงใจของเรามันมาจากตัวตนปลอมๆ ที่เราสร้างขึ้นมาไง เราอยากให้คนอื่นชอบ เราอยากประสบความสำเร็จ เราอยากเป็นที่ยอมรับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันไม่ใช่ตัวเรา จริง ๆ พอเราตื่นรู้ เราก็จะเริ่มมองเห็นว่าไอ้ตัวตนปลอมๆ เนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเราอีกต่อไปแล้ว เหมือนเสื้อผ้าที่เราเคยใส่ตอนเด็กๆ มันคับ มันอึดอัด เราต้องหาเสื้อผ้าตัวใหม่ที่มันใช่กว่าเดิม ตื่นรู้ไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่แท้จริง แล้วทีนี้จะทำยังไง ยุงบอกว่า เราต้องรวมเอาทุกส่วนของตัวเอง ทั้งด้านดีและด้านร้าย เข้ามาอยู่ด้วยกันให้ได้ เราต้องยอมรับความมืดมิดในจิตใจ เพื่อให้แสงสว่างส่องเข้ามาได้ ช่วงเวลานี้มันอาจจะดูเหมือนว่าเราไม่มีอะไรทำ แต่มันคือช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกของเรากำลังทำงานอย่างหนัก มันกำลังคัดเลือกสิ่งที่ใช่และไม่ใช่ออกจากชีวิตเรา ความเงียบคือภาษาของจิตวิญญาณ อย่ากลัวที่จะอยู่เฉยๆ อย่ากลัวที่จะไม่รู้ เพราะมันคือโอกาสที่เราจะได้ฟังเสียงของตัวเองอย่างแท้จริง แล้วแรงจูงใจที่แท้จริง มันจะค่อยๆผุดขึ้นมาเอง แรงจูงใจแบบใหม่นี้ มันจะไม่ใช่ความกระวนกระวาย แต่มันจะเป็นความสงบ มันจะไม่ใช่การวิ่งไล่ตาม แต่มันจะเป็นการเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ลองถามตัวเองดูสิว่าอะไรที่เรียกเราอยู่ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกสอดคล้องกับตัวเอง อะไรที่ทำให้เรารู้สึกซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แล้วคุณจะพบว่าการตื่นรู้ไม่ได้ทำให้เราหมดไฟ แต่มันแค่เปลี่ยนชนิดของเชื้อเพลิงเป็นความกลัว จากเชื้อเพลิงที่มาจากความกลัว กลายเป็นเชื้อเพลิงที่มาจากความรัก ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วเจอกันใหม่ครับ